สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองอิลฟอร์ดนะครับ ซึ่งเป็นเมืองใกล้ๆกันกับเมืองลอนดอนนะฮะแต่ว่าอยู่คนละเขตกับลอนดอนนะครับ มันอยู่ในแคว้นเอสเซ็กซ์นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมาทำธุระที่นี่ วันนี้ผมอยากจะมาลองเล่าประสบการณ์นะครับ แล้วก็ตอบคำถามสักชุดหนึ่งนะครับ ว่าการอยู่ที่อังกฤษเนี่ย มันเป็นยังไง แล้วก็คำถามพวกนี้เนี่ยอาจจะมีใครหลายคนถามนะฮะ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันดูนะครับคำถามแรกที่ผมได้ยินบ่อยๆตามโซเชียลหรือว่าตามคอมเมนต์ ตามช่อง YouTube ต่างๆนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวอังกฤษเนี่ยเขาจะถามว่าคนอังกฤษนี่เป็นคนชอบเหยียดเชื้อชาติไหม ตามประสบการณ์โดยตรงของผมนะครับผมคิดว่าไม่นะครับมันก็จะมี แค่แบบไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะฮะที่ที่จะเป็นแบบออกทางเหยียดนะครับแต่ว่าโดยประสบการณ์โดยตรงของผมเนี่ยผมว่าไม่เหยียดนะครับแต่ว่าถามว่าเคยมีประสบการณ์ถูกเหยียดไหม อันนี้ผมเคยครับเพราะว่ามันก็เป็น ผมว่ามันเป็นทุกที่อะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วบางทีเนี่ย คนที่แบบออกมาเหยียดเนี่ยบางทีเขาก็ได้เขาก็ไม่มีข้อมูลครบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็คือเขาแบบ อาจจะจำมาจากเพื่อนในกลุ่มเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับประสบการณ์ที่ผม โดนถูกเหยียดมาก็คือผมเดินข้างถนนอย่างนี้แหละฮะแล้วมีคนรู้สึกว่าจะเป็นพวกเขาเรียกว่าเป็น white van man นะฮะหรือว่าเป็นพวกช่างนะครับทำพวกนี้นะฮะ ตะโกนออกมาจากในรถ ในทำนองบอกว่าเหยียดบอกว่าเหยียดเป็นคนจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมก็แบบรู้สึกแอบขำในใจนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่ายูจะเหยียดเนี่ยกรุณาเหยียด ให้มันตรงกับเชื้อชาติด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะเหยียดเนี่ยกรุณาหาข้อมูลด้วยนะครับอะไรประมาณนี้ อ่าซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ ถามว่ารู้สึกอ่ารู้สึกยังไงก็รู้สึก เสียใจนิดนึงครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยประสบการณ์ที่ผมอยู่ที่นี่เนี่ย มันจะเป็นไปในทางบวก เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเหยียดเนี่ยก็มีแล้วก็การเหยียดใน ฟุตบอลแมตช์ฟุตบอลเนี่ยผมก็เคยเจอนะครับแต่ว่ามันเจอแค่ครั้งเดียวเองแล้วก็ไม่ได้เจออีกเลยอ่าและนั่นก็คือ ประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับ คำถามที่คิดว่าคนอังกฤษเนี่ยเหยียดไหมคำถามอันต่อไปก็คือคำถามที่ว่าคนมุสลิมที่เนี่ยเยอะไหม เยอะไหมผมคิดคิดว่าจำนวนประชากรเขาก็เยอะนะครับเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรทั้งหมดของที่นี่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ละแวกที่ผมเดินอยู่ตรงนี้ก็เป็น ละแวกชาวมุสลิมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นชุมชนใหญ่ๆเนี่ยมันจะอยู่แถว เมืองเบอร์มิงแฮมนะฮะแถวเรียกว่าเป็นมิดแลนด์นะฮะแถวเบอร์มิงแฮม หรือว่าทางภาคเหนือก็เป็นแถวแบรดฟอร์ดนะฮะที่ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดแล้วก็ กลุ่มชาวมุสลิมส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมาจากประเทศ ปากีสถานนะครับบังกลาเทศอะไรประมาณนี้นะครับ ประสบการณ์ โดยตรงของผมนะครับกับ คนมุสลิมกลุ่มนี้เนี่ย เป็นไปในทางบวกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า อ่าเขา <sighs> ผมคิดว่ามันภาพรวมของเขาเนี่ย เขาถูก เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ถูกข่าวเล่นว่ามันเป็น อ่าศาสนาที่มีแต่ความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันเวลาเราดูข่าวที่มันมีสงครามที่ในแถบตะวันออกกลางอะไรอย่างเงี้ย คนก็เลยเข้าใจผิดๆนะครับว่าคน มุสลิมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้น จริงๆแล้วอะผมว่ามันไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่าผมว่าคนมุสลิมเนี่ยเขาใจดีมากนะครับ เพราะว่าผม มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเป็นคนโมร็อกโกนะครับแล้วก็เป็นมุสลิมด้วยเขาเนี่ยไม่ไม่เคยทำให้ผมรู้สึกอึดอัดใจ หรือว่าทำ ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าไม่ไม่อยากคบกับเขาต่อนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็น นับถือศาสนาต่างกันกับผม แล้ว เขาจะไม่พยายามมายัดเยียดศาสนาของเขาให้กับผมนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไปถามเขาเนี่ย ว่าทำไมเขาถึงนับถือศาสนานี้ แล้วศาสนานี้มันมันมีอะไรที่ผมยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาจะยินดีให้ให้ข้อมูลเพิ่มกับผมนะครับ ส่วนว่าผมจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็ก็ขึ้นอยู่กับอ่ากับผม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์กับอ่าคนที่เป็นอ่านับถือศาสนามุสลิมที่นี่เนี่ย จะอยู่ในระดับดีเลยนะครับอ๋อแล้วก็คน ชาติอื่นที่มาอยู่ที่นี่นะครับ คนแถว เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย คนฟิลิปปินส์จะมาอยู่ที่นี่นะครับจะเป็นส่วนใหญ่นะฮะจะเป็นอ่าหรือว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์คนฟิลิปปินส์ที่นี่มันจะมันมันจะเยอะกว่าคนไทยเลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีคนผมเคยเจอคนเขมรคนหนึ่งนะฮะเป็นผู้หญิงนะฮะแต่งงานกับชาวอังกฤษมาอยู่ที่นี่นะครับ เคยเจอแล้วก็เจอคนพม่าคนหนึ่งอ่าเพราะฉะนั้นอ่าเปอร์เซ็นต์ของ คนที่มาอยู่ที่นี่ที่เป็นชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยคนฟิลิปปินส์เนี่ยจะ เป็นซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ สิ่งต่อไปที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจเนี่ยก็คือฟุตบอลอังกฤษนะครับ เพราะว่าเวลาหลายๆ คนที่ฝึกภาษาอังกฤษแล้วไปเจอคนอังกฤษที่บ้านเราเนี่ยเวลาเปิดคำถามเนี่ยเขาก็จะถามประมาณว่า you like ฟุตบอลอังกฤษ you เชียร์ทีมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ จริงๆเนี่ยผมอยากจะบอกว่าคนที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่เขาชอบฟุตบอลนะครับ แต่ว่าไม่ได้ชอบทุกคนนะฮะ ก็มีเพื่อนร่วมงานของผมเนี่ยประมาณ สองสาม คน ที่เขาไม่ดูฟุตบอลเลย <laughs> ผมถามเขาเขามาจากเมืองเบอร์มิงแฮมนะครับเป็นคนเป็นคนอังกฤษคนขาวนี่แหละครับมาจากเบอร์มิงแฮม ผมถามว่า you ชอบแอสตันวิลล่าหรือว่า you ชอบเบอร์มิงแฮมเพราะว่ามีสองทีมใช่ไหมครับแล้วเป็นเป็นสองทีมที่เป็นไม่ค่อยถูกกันด้วย เขาบอกว่า เขาไม่ดูฟุตบอล <laughs> ผมก็เลยเอ้าเหรอ ทำไมไม่ดูฟุตบอลก็มีคำถามเกิดขึ้นมา เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ย ผมจะ คิดไปเองเวลาคุยกับคนอังกฤษเนี่ยเขาต้องมี ทีมที่เขาเชียร์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนกันกับบ้านเรานะฮะว่าคนทุกคนที่เป็นคนอังกฤษเนี่ยน่าจะมีทีมฟุตบอลจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ แล้วก็ทีมฟุตบอลเนี่ยมันจะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตั้งแต่ลีกนอกลีกเนี่ยมันมันจะมีโอ้เยอะจริงๆครับ เพราะฉะนั้นกีฬาฟุตบอลที่เนี่ยมันมันก็ได้รับความนิยมจริงนะครับ แต่ว่ามันก็มีกีฬาอื่นเข้ามาด้วยนะครับ อย่างเช่นพวกรักบี้ เองเนี่ยมันก็มีสองแบบนะฮะรักบี้ยูเนียนกับรักบี้ลีกนะครับ ซึ่งรักบี้ยูเนียนเนี่ยมันจะได้รับความนิยม ทางภาคตอนใต้ของอังกฤษนะฮะ ส่วนรักบี้ลีกเนี่ยมันจะได้รับความนิยม ในทางภาคเหนือของอังกฤษนะฮะ อันนั้นอีกอันนึง อีกอันนึงก็คือพวกกีฬาต่างๆที่มันเป็นเฉพาะฤดูกาลนะครับ ก็อย่างเช่นพวกคริกเก็ต อันนี้ก็ได้รับความนิยมเป็น กีฬาที่ ผมคิดว่าคนที่ดูเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ในระดับกลางถึงสูงนะฮะ เขาเรียกว่าเป็น middle class นะฮะกับกับ upper class นะฮะที่ดูกีฬาพวกนี้นะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นเทนนิสนะฮะ ซึ่งทุกคนน่าจะเคยได้ยิน ทัวร์นาเมนต์วิมเบิลดันนะฮะที่นี่นะครับ ก็คือจัดประจำทุกปีนะฮะในช่วงหน้าร้อนของอังกฤษนะฮะ และนั่นก็คือกีฬาของที่นี่นะครับ คำถามนี้ไม่รู้ว่ามีใครถามหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าผมจะตอบเลยแล้วกันนะฮะ คนอังกฤษนี่ชอบกินน้ำชาจริงหรือเปล่า ผมคิดว่าเขาชอบกินน้ำชาจริงๆครับ มันกินเยอะจริงๆครับ โดยเฉพาะ แม่ยายของผมเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนอังกฤษโดยโดยแท้นะครับ แม่ยายของผมเป็นคนฟินแลนด์นะครับ แต่มาอยู่อังกฤษประมาณโอ้ ห้าสิบหกสิบปีแล้วนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยชอบกินน้ำชามาก แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้จาก การอยู่ที่นี่เนี่ย การกินน้ำชา ชงน้ำชา มันถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ บอกไม่ถูกนะครับ เวลาเวลาคนชงน้ำชาแล้วทำ ชงผิดๆเนี่ย อาจจะ <laughs> อาจจะโดนเอ่อไม่ได้ต่อว่านะครับ อาจจะโดนแบบโดนเขม็งเพ่งเล็งอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าตอนมาอยู่แรกๆเขา ถาม ไม่ได้ถามก็เขาประมาณว่าวานให้ผมไปชงน้ำชาอะไรประมาณนี้แล้วผมผมผมก็ไม่เคยชงใช่ไหมครับ เวลาชงน้ำชาเนี่ยเขาก็คือจะที่ผมทำนะฮะ ก็คือจะต้มน้ำร้อน แล้วก็ใส่ ถุงน้ำชาลงไป แล้วก็แช่น้ำชาประประมาณ สองถึงสาม นาที แล้วก็ใส่นมลงไป ตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้เลยนะครับ ผม ทำต้มน้ำร้อน แต่ว่าไม่ได้เอาลงในแก้วเลยนะครับ ผมต้มน้ำร้อน แต่ว่าในแก้วเนี่ยผมจะใส่ถุงน้ำชา แล้วก็ใส่นมลงไปก่อน <laughs> แล้วมีเพื่อนร่วมงานผมมาเห็นว่าโอ้รู้สึกแบบขยะแขยงแล้วก็ถามว่าใครสอนให้คุณทำน้ำชาแบบนี้ ผมก็บอกว่า ผมไม่เคยชงน้ำชา <laughs> บอกหน่อยว่ามันทำยังไง เขาก็เลยสอนนะครับว่าโอเค ถ้าเกิดว่ายูอยากได้มัน ประมาณเข้มๆก็ก็ต้องทำประมาณนี้ ถ้ามันอ่อนๆก็ประมาณนี้ เวลาถามว่าเขาจะเอาน้ำชาแบบไหน ก็ถามว่าจะเอาแบบเข้มแบบอ่อน หรือว่าเอาแบบพวกสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นน้ำชาอีกประเภทหนึ่งนะครับของที่นี่นะฮะอ๋อแล้วก็อีกอันนึงเนี่ย มันจะมีอาหารอันนึงเรียกว่า cream tea นะครับ มันก็จะมี สกอนส์นะครับซึ่งมันเป็นคล้ายๆกับ เป็นก้อนเค้กอะฮะก้อนเค้กแล้วก็เวลากินเนี่ยเขาจะตัดตัดตรงกลางแล้วก็ใส่ครีมแล้วก็มีแยมนะครับแยมผลไม้ลงไปซึ่งตัวนี้เนี่ยผมยอมรับจริงๆว่ามันอร่อยจริงๆครับแล้วมันกินลงไปมันค่อนข้างที่จะแบบเต็มเต็มท้องอิ่มท้อง ซึ่งอาหารตัวครีมทีตัวนี้เนี่ยมันจะได้รับความนิยมแล้วก็มีชื่อเสียงนะครับโดยเฉพาะทางด้าน ทางภาคไหนของอังกฤษเวอร์ทางภาคไหนของอังกฤษนะ เมืองแถวเดวอนนะฮะหรือว่าเมืองแถว ทางภาคแถวทางเอ็กซิเตอร์อะไรพวกนี้นะฮะจะจะได้รับความนิยม ตรงตรงนี้นะฮะแล้วก็มีชื่อเสียงนะครับอันนั้นก็คือ การกินน้ำชาที่นี่นะครับจริงๆเนี่ยเขาก็ชอบกินจริงๆแหละนะครับแล้วก็แล้วก็มีครีมทีด้วยนะครับเข้ามาซึ่งเป็นอาหารใหม่ที่ผมเรียนรู้แล้วก็ชอบมากๆอีกอันอีกอันหนึ่งนะฮะคำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะตอบก็คือคำถามที่ว่าอังกฤษมันน่ามาหรือเปล่าณตอนนี้นะฮะจริงๆเนี่ยผมเข้าใจว่าอังกฤษมันอยู่ในช่วงขาลงนะครับแต่ผมหวังว่าในใจเนี่ยมันจะขึ้นภายใน สี่ห้า ปีข้างหน้านะครับรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยผมดูนโยบายเขาก็จะมาปรับปรุงอะไรหลายๆอย่างนะครับก็คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นนะครับณตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าก็ยังน่ามาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์สั้นๆเพียงแค่นี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ผมเล่าประสบการณ์กับอย่างอื่นเนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ